นัธิโลเกอนินทิโตบุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับวัสดีครับเพื่อนเพนเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับวันนี้จะพูดถึงข้อสอบบาลีสนามหลวงประโยค12ของปีพศ2565 สอบไปเมื่อวันที่27กุมภาพันธ์2,565วันนี้จะพูดถึงข้อที่5และข้อที่6คคำถามมีอยู่ว่าสุเขนะภระยะติติสุพโลแปลว่าอะไรพร้อมบอกรูปสาธนะและปัจจัยคำตอบคือสุเขนะภระยะติติ แปลว่าผู้ใดอันเขาเลี้ยงได้โดยง่ายเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาเลี้ยงได้โดยง่ายเป็นกัตตุโรคกัตตุสาธนะลงขะปัจจัยหิตังกโลตีติหิตกะโลแปลว่าผู้ใดย่อมทำประโยชน์เกื้อกูลเพราะเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งประโยชน์ เกื้อกูลเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงอปัจจัยทุตสติเตนาติโทโสแปลว่าบุคคลย่อมปะทุสลายด้วยกิเลสนั้นเพราะเหตุนั้นกิเลสนั้นชื่อว่าเป็นเหตุปะทุสลายเป็นกัตตุรูปกาลณะสาธนะ ลงณนะปัจจัยข้อที่6ถามว่าอะไรชื่อว่าสมาธิคาตอบคือนามกิจตั้งแต่สองสับขึ้นไปท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่าสมาธินะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ